บ่ได้น้ำมาอีก
ครับสวัสดีพี่น้องชาว เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ สวัสดีครับสามทหารเสือสวัสดีครับโอ้
ผมนี่ละ
นี่แม่ผู้นี่แม่เสือขาวนี่ว่าพอกันโดนหรอเป็นยังไงครับ
น้องสกายครับ
อ่าไปอยู่ปฐมบันเทิงศิลป์ถึงไหนแน่
แมนครับแมน
บ่แม่นติ
ครับผมคนละคนคนละคน
คนละคน นี่นึกว่ามัน
อันผู้เพิ่นบ่มาสกาย
ผู้เพิ่นบ่มาสกายบ่โอ้
อันนี้สไตล์อันนี้
สไตล์
บ่เกี่ยว
นี่แม่ผู้นี่แม่สวัสดีครับน้องฟิล์มณัฐภูมิ
แต่ละคน สวัสดีครับผม
เออ นี่เดี๋ยวผู้หนึ่งนะโอ้สามทหารเสือนี่ไป
นี่ครับ
มามานั่งใกล้ๆกันด้วยนี่ มานั่งใกล้ๆกันด้วยนี่สามทหารเสือนี่อุปาดเลย
กำลังสิรับนะนั่งดีพอดี
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสามทหารเสือ
เอานั่งใกล้ๆกัน
ตอนนี้
ยับใส่กันแม่
ตอนนี้ตอนนี้น้องน้องฟิล์ม ก็ไปอยู่ทางพุ่นเนาะทางเมืองชุมแพเนาะเห็นไหม
ชุมแพครับ
ชุมแพไปเห็นหยังตัดอ้อยบ่ลูกเฮ็ดจังได
โลกา
ลูกกาดำหน้ารับจ้างว่าย่ำนี่เป็นเลย เออ
กี้นะ
อิหยัง
ไปย่างน้ำเขา
คืออิหยังนี่
เนื้อว่าจะไปย่างเนื้อ
เสียงครับ
ใส่ใส่ใส่เบิ่งด้วย ใส่เบิ่งด้วย
หาแต่เดียวเห็น
ว่าสิไปย่างน้ำเขาหันสนอ
โอ้ยโอ้ยสิ้น นี่สามฐานเสือพี่น้องคิดฮอดบ่คิดฮอดบ่
คิดฮอดข่อยว่า
อืม
คิดฮอดข่อยบ่บอกไปจากใจเอาขอแบบจากใจ
ปีปีนี้น้องฟิล์มเท่าไหร่ยี่สิบบ่
ธรรมดาล่ะ
ครับผม
ยี่สิบปีหน้าเกณฑ์ทหาร กล้องยี่สิบสี่สกายยี่สิบ ยี่สิบสอง เอาแปลมานี่ตัวน้องมูน้องหลามูเสือเขียวน้องกล้องน้องหลามู
น้อยก็น้อยเนี่ยโตเด้อ
ลามีแล้ว
หน่อยเด้อ
เออมันไม่ใหญ่นี่
นี่มันไงอยู่แบบพี่
นี่
อ่ะเอ็นน้องฟิล์มได้ซ้อมบ้านมื้อนี้ช่วงนี้ว่างซ้อมบ่
ช่วงนี้บ้างครับ
ว่างซ่อม
ก็มีซ้อมอยู่ครับพอแต่ว่า
ครับ
ไปค้นของอยู่บ้านครับมัน
อ๋อไปค้นของเขาสำนักงานบ่
แม่นครับนอนบ้าน
คนคนเขา
นอนบ้านพักคนเขาขึ้นเราเขาขึ้นเราจังได๋บ่ทันได้ดำอยู่
แม่
เขาขึ้นเราว่าซั่นนะ
ผมเนี่ย
กำลังเป็นกา
พี่น้อง เอฟ ซี นะครับนี่สามทหารเสือของเราเมื่อก่อนโอ้ โอ้ยเฮ้ยแน่ใจนะว่าขี่รถถ่ายคลิปน่ะป้าดตัวแล่นร้อยยี่สิบพุ่นแม่ ไปย้ายไล่แม่ป้าดเด็ดคักเฮ็ดแน่แต่ตายตาย เขาเห็นมอเตอร์ไซค์ต่ำกันอยู่เด้อหน้าบ้านเมื่อก่อนนั่นน่ะเดี๋ยวหามส่งโรงพยาบาล
เมื่อกี้ผมเห็นยัง
ไปต้องเสียง
โอ้ยตาย ป้าดเป็นแลนคักแลนแนวบาดแท้
โอ้มันแรงแต่หาหกสิบเลย
แม่น
ได้แปด
โอ้ยนี่
แยกน้ำโจกกับท่านหัน
รถรถน้องสกายรถน้องสกายนะครับทีนี้
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ
อืม
ครับบักลาจากไหนครับ
เฮ้ย
บักลานี่ก็ซื้อเอาเองตัว
นั่น
ให้เอื่อยพ่อได้เงินไป
ปีนี้นะครับสามทหารเสือต่างคนต่างวาระนะครับ ปีนี้สองพระเอกสองพระเอกน้อยก้องกับสกายนี่จะได้ได้เป็นสังกะรีคือเก่าดีแต่ว่าคนละเมืองอืม
คิดว่า
แยกกันแล้วแยกกันแล้ว
มันทันเวลาเนาะ
เออ
แยกกันแล้ว
ใครแยกแยกกันเลยติคนละเมือง
คนละเมืองสิเมืองเดียวกัน
เมืองเดียวกันตัว เมืองเดียวกันตัว เมืองเปียงจานนะ
บ่ปีปีกายนี่ได้อยู่ทะเลอยู่ในถ้ำแต่ปีนี้
ปีนี้เขาทำนี่
คฤหาสน์
ขึ้นพูดสิ
ฮะ
บอกวันขึ้นพูด
แต่แต่แต่อยู่อยู่นั่นน่ะอยู่ในคฤหาสน์โดดถือไล่ออกมาอยู่ในป่าคือเก่า
เออ
คฤหาสน์คฤหาสน์
อยู่คฤหาสน์แค่เครื่องฉาก
เครื่องสาก
นอกนั้นอยู่ป่าล้วนๆเออ
เขาไล่ลงแพ
เขาไล่ลงแพอะไรไปอยู่ป่าล้วน
เป็นลิตุนสุนัขเออเลยแพ้ไหม
และ
ๆอืมบ่ได้อยู่ดีดอกคฤหาสน์นะ
ไอ้นี่แหละอยู่เขาเรื่องหัดตลอดเลยไอ้
อืม
ก็ซื้อเหล็กสู
นี่ล่ะแห่งคักนี่พูดบ่ได้อยู่คฤหาสน์จักเทื่อกันเป็นผู้นี้ล่ะนี่ปีนี้บ่ได้อยู่เลย
มันอยู่ในโขก
เออ
สุดยอดเลย
ไปแปลงร่างก็ไปแปลงร่างอยู่ผู้เดียวบ่มีผู้ใดเห็นพร้อมเออรอก็รออยู่ผู้เดียวเด้นี่
งามงามงาม
เอองามอยู่ผู้เดียวงามอยู่ผู้เดียว นี่
เนี่ยเนี่ยพูดแล้วกันนี่
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อน
เป็นเพื่อนกันนี่นี่
เป็นหมู่กันอยู่ในเฟซ
อืมถ้ามือถ้ามือใดลงกรุงเทพจ้างก็บ่ได้ออก
บ่เดี๋ยวจัดบ่ข่อยออกก้อนหมู่
ครับ ฮะ
ข่อยออกน้ำซุ่มนี่
มือใดลงกรุงเทพจ้างก็บ่เห็นครับพี่น้อง
เห็นเห็นข่อยออกน้ำซุ่มนี่คือเอาเป็นหมู่กันหมู่กัน
เป็นหมู่กันคือเก่า
ไปน้ำกันได้อยู่
เซี่ยวกันนะ
เป็นสังกะลี่คือเก่า
เซี่ยวแล้วบัดนี้เริ่มเป็นเซี่ยวแล้วเป็นหมู่บัดนี้เซี่ยว
ไงหมอ
เฮ้ยไอ้สั่นแล้วเห็นปะอืม
สุดยอดเลย
โอ้ยเจ้า
หนาเวทีว่าเป็นหนังหนาเวที
เดี๋ยวยังครบยังครบอยู่
นี่บอกไอ้ไอ้ฮอตดีแหละ
เออ
ไอ้ฮอตดีก็ประมาณยี่สิบแปดนะ
อืม
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละไล่เรียกกันอยู่บ่ได้บ่ได้เกินกันหลายปานใด
ยี่สิบแปดน้ำหนักเป็นว่าน้ำหนักกันบ่น้ำหนักบ่ยี่สิบแปด
พ่อแม่นพ่อที่เหลืออยู่แม่นยี่สิบ
เหลือยี่สิบแปด
หลายโพด
หลายพูด
แปดหลายโพด
ยังเอาน้ำเขาอยู่นั่นก็ได้
ทีนี้น้องฟิล์มเปิดวงประมาณเดือนใดครับเนี่ย
เดือนแน่เปิด
ตุลา
ตุลา
อ่ะตุลาคือกันน่ะเนาะอืมประมาณตุลาเนาะ
มีไก่ไปทางนั้นบ่
อันนี้ครับ
มีไก่ไปทางนั้นบ่
ใกล้บ่
บ่เล่นแน่
ทางพูดเขาเจ้าล่ำทำนองอีหยังเรื่องล่ำทำนองชุมแพบ่
อ่าน้องๆขอนแก่นบ่พ่อ
ทำนองทำนองชุมแพตอนนั้นอยู่ชุมแพไหมทำนองขอนแก่น
ออกไปทางชุมแพ
ทำนองขอนแก่นสำเนียงชุมแพ
ของเฮาก็สิว่าทำนองโกสุม
ทำของเฮาทำนองโกสุมลำเพิ่นน่ะ
ทำนองโกสุม
แม่นคือว่ามาเยี่ยมมายามกัน
เออมาเยี่ยมมายามกันครับ
อ้ายเอื้อยน้องนุ่ง
แม่น
ใส่เอื้อย
ก็ไปเลาะแถวโดมมาแล้วว่าหั่น
ไผเอื้อยนี่เอื้อยเอื้อยมั่ว
เอื้อยเอื้อยทั้งโดม
โอ้
ไปหามาแวะกันคือเก่าล่ะขึ้นฮอดคิดถึง
แม่น
บ่ได้
มันก็วนๆเวียนๆอยู่สัตว์นี่ล่ะชีวิตหมอลำอืมไป
ตะกี้น้องกล้องกัน
เอาว่างๆจ้าบ่มีงานก็มาขับรถให้หน้าว่ารับจ้างหน้าต่อ
ระดับประเทศนะที่หนึ่งระดับประเทศนะได้อีหยังแน่ตอนนั้นรางวัล
แม่นบ่
ได้ถ้วยกาไก่ได้ถ้วยหยังก็ว่าไป
มีงานก็มารับจ้างหน้าขับรถเนาะ
ตอนนั้นก็เป็นแชมป์ก็ได้เงินหนึ่งล้านบาท
เงินหนึ่งล้านบาท
กระบะ
อืม
หนึ่งคัน
ได้กระบะหนึ่งคัน
รถไถ
ขอหยัด
คัน
เออ
ขอหยัดขาย
อ่าอ่า
อีหลีบ่ล่ะ
เงินหนึ่งล้านบาท
เขาใส่เบิดแล้วตัวเขาใส่เบิดแล้ว
แอดแอดแอดฝากให้แอด
เออสิไปจำ
ไกลไกลไอ้นั่นไม่ล่ะอย่าไปไกลอย่าไปไกล
ก็จริงอยากไปไกลเขา
ได้เงินได้เงินหนึ่งล้านบาทแม่นบ่แชมป์แชมป์ไม้ทองคำหนึ่งล้านบาท ได้รถกระบะคันหนึ่งคันที่พ่อขี่ไปตกคลองนั่นบ่
จังซี่นี่แม่จังเป็นแต่เป็นหมู่กัน
เปลี่ยน
ปาด
เมื่อกี้ว่านั้น
น้องไส้ผมดีดิน้องไส้ผมดี
คักแล้ว
ซีซั่นได้
อีหลีบ่น้องอีหลีบ่หนึ่งล้านบาทอีหลีบ่
ซีซั่นซีซั่นที่เจ็ดซีซั่นที่เจ็ด
หนึ่งล้านบาทตอนนี้อยู่น้ำหมูเบิด
กับว่าหนึ่งขั้นของบ่
อยู่น้ำหมูเบิด
จังกระบะพร้อมติ
เออกระบะ
ที่ว่าที่ตก
คันไปตกคลองนั่นล่ะเออคันนั่นล่ะ
รถไถพร้อมรถไถพร้อม
ไถ
เดี๋ยวรถไถพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยบ่จริงจังนี่
เพิ่นเพิ่นให้หมูนำอยู่บ่
ฮะ
แม่ต้องคำเพิ่นให้หมูนำมันบ่
สิเอาแล้วเนาะ
บ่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 
บ่บ่บ่
บ่หมายถึงยานพาหนะนี่คือรถหนึ่งคันและการรถไถพร้อม
มูลค่าเกือบสามล้าน
อืม
มูลค่านะ
อันนี้คือจริงจังได้นี่
จริงจัง
รถไถนี่แบบแบบใดแบบแบบนี่บ่คือจังได
โบตา
ก็แบบเน็บแบบแนวเสียบกุญแจไหม
รถไถอีสมอีสมมันบ่อีสมหรืออีเขียว
อ่า
คันสีส้มบ่
สีน้ำตาลครับ
สีน้ำตาลยี่ห้อหยัง
ไอ้นั่นไง
อหย่างวะอ้าว
บ่บ่รู้บ่รู้ว่ามันได้แชมป์
เออ
แต่ว่าไปไม่ต้องข้าม
อืม
นึกว่าได้แปลว่า
แชมป์ที่หนึ่งระดับประเทศ
ที่หนึ่งเลยใช่ไหม
ที่หนึ่งของซีซั่นเจ็ดเลยแหม
ร้องกี่เพลงตอนนั้นร้องกี่เพลง
มันจะเป็นรอบครับ
เป็นรอบ
รอบสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศร้องเพลงอะไร
เพลงเจ้าของ
เพลง
เพลงเจ้าของ
เพลงอย่าง
เพลงยังเอา
แม่อัลบั้มบ่เนี่ย
อืม
เพลงเจ้าของที่ว่า
บางคนยังไม่รู้นะนี่
ทุกคนทุกสี่คนคือจะจะเอาเพลงตัวเอง
แม่แม่กำลังหูนึกว่าแบบว่า
ไปประกวด
ไปประกวดซื้อๆไหนมาแชมป์หาหกสมัยเสียน่ะอันนี้ได้เป็นแชมป์เลยเหรอ
แม่นนี่เป็นหลัก
แซมแต่เงินเป็นล้านพุ่นเนาะ
ที่หนึ่งเลยล่ะ
ถ้าฉันข่อยสิมานั่งอยู่นี่
เป็นล้านผมบอก
อืม
ไม่ไม่รางวัลรถไถหนึ่งคันรถกระบะหนึ่งคันเงินสดเท่าไหร่
หนึ่งล้านบาท
แม่น
หนึ่งล้าน
ตอนเนี้ย
ไปสมัครแม่
เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้อาจจะติดลบแล้วอาจจะติดลบแล้ว
เอาแล้วมีรถห้าเลขคันละสี่แสนห้าแสนแปดแสน
หมูหมูครับ
อีหลีดิ
หมูก็ประมาณ
เนี่ย
เกือบห้าสิบ
หมูเกือบห้าสิบ
ตอน
ปั๊มตัวอยู่เงื่อนตัวนั้น
กล้อง
แม่น
ตอนตอนได้แชมป์ใหม่ๆรู้สึกว่าเจ้าของเป็นจังไง
แล้วมันมี
ก็
เอฟซีหลายบ่
ก็รู้สึกว่า จังไหนครับณณตอนนั้นคือไม่รู้ตัวเลย
บ่ต้องอ้อมค้อม สกายบอกก็ต้องอ้อมค้อม
คิดว่าเจ้าของแบบคงสิแบบว่า
เออ
ไปถึงนั่น
อืม
แต่ก็คิดว่าเจ้าของสิแบบมามามา
เนี่ย
ต่อ
เลิกเลิกเครื่องห้างมา
ต่อต่อยอดหลังจากได้แชมป์แล้วได้ต่อยอดเพลงอิหยังอีกบ่หรือเลิกเงียบลงเงียบลงเงียบลงหรือเปล่า
มันก็ประมาณนะครับก็คือก็คือพ่อสองพันสิบเก้ามาครับผมก็ได้แชมป์ได้อย่าง
โควิดเข้า
พ่อแมนครับ
อ๋อ
บ่แม่นเจ็ดสมัย
โควิดมาพา
โควิดมาพา
เงียบเลยเนาะ
บ่แม่นเจ็ดสมัย
เพราะมันเป็นซีซั่นตัวไหม
เป็นซีซั่น
นี่นะครับประวัติของน้องก้องก้องสมุทรพี่น้องมื้อนี้สามทหารเสือมาเจอกันนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากครับ
ซีซั่นที่แปดนี่
คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ
ของ